มานะครับพี่น้องซีมาทานขนมจีนด้วยกันนะครับพี่น้อง ทานขนมจีนกะทิครับพี่น้องเลิกงานมาเมื่อกี้เนี่ยพี่น้องสองทุ่มแล้ว ขนมจีนตีนไก่ครับพี่น้องกะทิผสมน้ำยาป่านะคะพี่น้อง อืม ก็จะมีมีเนี่ยพี่น้องมีลูกชิ้น มีเลือดหมู มีตีนไก่ครับพี่น้อง เลยซื้อเขามามากินชุดหนึ่งพี่น้องเอาผักใส่หมดเลยนี่ผักอันนี้นี่โอ้โห เต็มถ้วยพี่น้อง แล้วก็มีผักที่ถาดที่เราซื้อมาเนี่ยพี่น้องนี่นี่อันนี้ มีรงมีมะระโอ้โหพี่น้องดูที่นี่ เต็มเลย เต็มชามเลยพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องในประเทศต่างประเทศทานขนมจีนด้วยกันนะครับพี่น้อง วันนี้ใช้ส้อมนะครับพี่น้อง ใช้ส้อมด้วยใช้มือด้วยนะพี่น้อง <laughs> มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อในประเทศต่างประเทศ จีนยาป่าผสมน้ำกับยากะทิ คุณน่ะกระโดดเร็วอ่ะใช้มือเลยพี่น้อง ชิมดูก่อนพี่น้องว่า หกพี่น้อง ใช้มือเลยพี่น้องชิมดูดิโทษขออภัยนะพี่น้องใช้มือ เดี๋ยวชิมดูก่อนนะครับพี่น้องมันเป็นยังไง อืม เดี๋ยวใส่น้ำปลาชิมก่อนนะพี่น้องมันเป็นไง อืม นี่เลยพี่น้อง อืม สายบัว อร่อยพี่น้อง นี่ต้นต้นหอมนี่ต้นหอมเลยนะพี่น้องมากินกับ อืม ใช้มือนะครับพี่น้องนี่อย่างนี้เลย ม้วนนี้พี่น้องนี่ อืม แซ่บน้ำกันนะพี่น้อง มาละ นี่ค่ะพี่น้อง เอาสักลูกหนึ่งนะโหแก่พี่น้องเอ้ย อืม แก่ละ เอาไปดูออกก่อนโอ้ยแก่พี่น้องอืม เอาไม่ออกอย่างงี้นี่พี่น้อง แค่ออกเลยมันแก่แล้วกินไม่ได้เลยเม็ดมัน อืม ออกเลย แต่ตัดเป็นคำนะพี่น้องมันขี้เกียจกัด อืม นี่ค่ะพี่น้องมะระ ขี้นก ใช้มือแล้วพี่น้องเนาะตัวเข้าไผ่ด้วยพี่น้องเด้อ อืม อืม กระเด็นเลยนะพี่น้อง ผักกระหล่ำ กระหล่ำนะพี่น้อง อืมผักใบแมงลักด้วยนี่ ใบบัว หอม หอมกับม้วนนี่เลยพี่น้อง นี่ต้นผักชีนะพี่น้อง มืดแล้วพี่น้องเอ้ย ใช้ช้อนใช้แต่มือพี่น้อง ต้นหอม ถึงเวลามันก็ขมนะพี่น้อง มันเป็นยากระฟื้นกินเนี่ยนะพี่น้อง กินเวลาได้ดีนะพี่น้องเอ้ย อืม เอาเม็ดออกก่อนมันแก่นี่ เห็นแก่แล้วพี่น้อง กินไม่ได้ละ เอาแบบนี้เลย อันนี้ตีนไก่ดิพี่น้องนี่ อืม อืม นี่ฟรีเลยพี่น้อง ยุ้มยุ้มนี่พี่น้อง ขนมจีนเขาอะไม่เป็นเส้นยาวๆเลยพี่น้อง ต้นหอม ตีนไก่พี่น้อง เปื่อยเลยนะพี่น้องเขาเคี่ยวจนเปื่อย อืมเผ็ดพี่น้อง ทั้งช้อนทั้งมือเลยพี่น้อง ก็ขอบพระคุณนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ในประเทศต่างประเทศนะคะที่คนไหนที่ว่ามาแล้ว ที่ตอบที่ตอบไม่ทันขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องบางทีทำงานเลิกดึกนะคะพี่น้องก็เลยตอบสองวันนี้พี่น้องยังไม่หมดเลยพี่น้องที่ขนมจีน ขนมจีนไตปลานะคะพี่น้องยังไม่หมดเลยพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อที่ตอบคอมเมนต์ช้าเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องมาแล้วก็จะตามถึงบ้านนะคะพี่น้องนอกจากว่าหาไม่เจอนะคะพี่น้องเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ อย่าน้อยใจเด้อพี่น้อง มาก็จะตามไม่ถึงเลยนะคะพี่น้องถึงตามไปถึงบ้านเลยเลยค่ะพี่น้อง จะตบช้าหน่อยนะคะพี่น้องเด้อ ก็จะไปแล้วครับพี่น้องฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องประเทศต่างประเทศสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับพี่น้อง ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย